สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam นะครับ เดี๋ยววันนี้เนาะก็จะมาอัปเดตแอปในการหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีนะครับ แล้วก็จะมาสร้างซอง Wallet กันด้วยเนาะ โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งเงินที่ถอนจากแอปนะครับมาสร้างซองให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ ยี่สิบ True Money Wallet นะครับ แบบสุ่มจำนวนเงินคนที่ได้รับ สิบหก คนนะครับ กดสร้างซองไปเลยนะครับ ซองนี้นะครับจะลงหลังลงคลิปกี่โมงนะครับ ก็รับชมคลิปให้จบเนาะเพื่อนๆจะได้รู้เวลานะครับ ว่าผมเนี่ยจะวางลิงก์ซองหลังลงคลิปกี่นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ ก็ ขอให้ได้แล้วกันนะครับ ยังไงก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์เนาะกดติดตามช่อง Richteam ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับวิวเยอะ คนดูเยอะ การกดไลค์เยอะ มีการคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะนะครับ เดี๋ยวก็ซอง True Money Wallet เนี่ยเราก็จะแจกหนักขึ้นเรื่อยๆอีกนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาทำการดาวน์โหลดแอปเล่นหรือว่ากรอกโค้ดให้กันนะครับ ก็ผมก็จะเอาเงินตรงนี้แหละมาสร้างซอง True Money Wallet แจกคืนให้กับเพื่อนๆนะครับ และแอปที่จะหาเงินให้เราเข้า True Money Wallet ฟรีในวันนี้นะครับ ก็มีชื่อว่า Funny Hoop นั่นเองนะครับ โดยยอดที่จะถอนเนาะที่ผมจะถอนเข้า True Money Wallet ในวันนี้นะครับ ก็คือ สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นั่นเองนะครับ ก็ผมก็เอา ยี่สิบบาทนะครับมาสร้างซอง True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็ กดรับรางวัลได้เลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็กดถอนนะครับ ตรงนี้ก็ รอนะครับ ไม่กี่นาทีเนี่ยเงินก็ได้รับแล้วนะครับ ถือว่าไม่นานเนอะสำหรับแอปนี้นะครับ แล้วก็คนไหนที่สนใจนะครับจะหาเงินกับแอปนี้นะครับ แอปนี้เนาะจะรองรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับ สายฟรีสามารถทำได้ และย้ำเลยนะว่าไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับ แล้วก็ คนที่ดาวน์โหลดแอปติดตั้งมาใหม่นะครับ สามารถถอนยอดเงิน ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทเข้า True Money Wallet ได้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็การถอนเงินกับแอปนี้นะครับ ก็สามารถเล่นไปได้เรื่อยๆ และก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เรื่อยๆ ทั้งวันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า แอปนี้นะครับมันจะมีวิธีการเล่นและก็วิธีการทำเงินอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับหลังจากที่เรา ดาวน์โหลดแอปมาหรือว่าเข้าแอปมาใหม่นะครับ เขาก็จะมีในส่วนของรางวัลประจำวันให้เรานะครับ ก็ให้เราเลือกเนาะสักกล่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมขอเบาเสียงก่อนเผื่อมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าหลังโฆษณาจบตรงนี้เดี๋ยวก็จะมารีวิวต่อละกันนะครับ ก็หลังจากที่เราดูโฆษณาจบนะครับ ก็จะได้เป็นเพชรนะครับ แล้วก็เหรียญคอยตรงนี้มาเนาะก็เดี๋ยวมันจะเอาไว้ใช้ถอนเงินได้นะครับ แล้วก็ สำหรับการเล่นสำหรับแอป Funny Hoop ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการโยนห่วงเนาะแล้วก็เนี่ย เล็งไปนะครับ แล้วก็โยนให้มันเข้าเนาะซึ่งตอนแรกที่เราเล่นมาเนี่ย ก็คือมันจะมีเหมือนมันจะมีลูกศรให้นะครับ เป็นการกะระยะเนาะถ้าเกิดมันขึ้นสีเขียวอะไรเงี้ย ก็คือเราโยนเข้าแน่ๆนะครับ แต่พอเรา เลเวลเกินเลเวลสี่เลเวลห้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องกะเอาเองนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเนาะแล้วก็ระหว่างที่เราเล่นนะครับการทำเงินก็จะหลังจากที่เราผ่านด่านเนาะเราก็จะมีวงล้อเสี่ยงโชคแบบนี้ขึ้นมานะครับหรือว่าระหว่างเล่นมันก็จะมีวงล้อเสี่ยงโชคตรงนี้ขึ้นมาให้เราหมุนเหมือนกันนะครับซึ่งการดูเนี่ยเราก็จะได้ทั้งเงินและก็เพชรนะครับตรงนี้ก็กดหมุนไปเลยเนาะก็มันจะหมุนได้หลังจากที่เราดูโฆษณาจบนั่นเองนะครับอ่ะอย่างรอบนี้นะครับหมุนเสร็จก็ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทนะครับก็กดรับรางวัลได้เลยนะจากนั้นก็กดถอนเข้าบัญชีแค่นี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวงล้อนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวเพชรนะครับทุกคนเจ้าตัวเพชรตรงนี้ ขึ้นไปกดตรงนี้นะครับมุมบนซ้ายเนาะเราจิ้มเข้าไปเลยนะครับสำหรับเพชรตรงนี้ผมจะบอกว่าคือเราเนี่ยตอนแรกนะครับเขาจะมีให้เรามาทำการเช็คอินก่อนนะครับพอเราเช็คอินหนึ่งวันเรียบร้อยแล้วเนี่ยในหนึ่งวันนะครับเราจะสามารถถอนยอด ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทได้สองยอดต่อวันนะครับแล้วก็เพชรตรงนี้เนี่ยเราได้มาจากการดูโฆษณาในแอปนี่แหละนะครับก็หาไม่ยากนะครับก็ดูเนาะแล้วก็มาเก็บมาถอนเงิน ศูนย์จุดสาม บาทต่อวันนะครับตรงนี้ก็ผมมีอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด เนาะก็แลกได้หนึ่งยอดนะครับมันก็จะเหลือถอนอีกหนึ่งยอดเนาะตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็กดถอนไปเลยนะครับโอเคก็กด back กลับออกมานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นในส่วนของเงินนะครับด้านมุมบนขวามือนะครับจิ้มไปนะครับ เงินตรงนี้ที่ผมดูนะผมสามารถถอนได้พรุ่งนี้นะครับย้ำนะว่าเงินหรือว่าเหรียญที่เราสะสมมาเนี่ยจะถอนได้ในวันถัดไปนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแอปนี้เนาะใครสนใจนะครับก็สามารถไปโหลดได้เลยนะครับจากลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับแอปนี้รองรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับสายฟรีทำได้ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเงินเข้าเร็วแล้วก็บิลในการถอนผมก็จะแปะให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ซอง True Money Wallet นะครับที่ สร้างในวันนี้นะครับก็จะลงหรือว่าวางลิงก์หลังลงคลิปไปแล้วสิบนาทีนะครับก็เพื่อนๆเนี่ยน่าจะดูคลิปจบแล้วก็มารอรับได้เลยนะครับก็ใครที่ดูคลิปจบนะครับก็ขอให้ได้ทุกคนละกันนะครับวันนี้ก็ก่อนจากกันฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง Richteam ไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ